ครับก็สวัสดีนะครับผมมื้อนี้ พบกับผมอีกแล้วนะครับ PHAI Channel นะครับมื้อนี้ผมก็ลอง สั่งนี่เลยนะครับ เป็นตัวด้ามจับ power bank นะครับ ของยี่ห้อน่าจะอ่านว่า Ulanzi นะครับ Ulanzi หรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ มาจากเว็บเว็บหนึ่งนะครับ Lazada ก็หาค่อนข้างยากอยู่นะครับ ถ้าใครอยากลองใช้ดูก็ ลองสั่งได้นะครับ ที่เว็บของ Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อ่ะเรามาเปิดดูกันเลยนะครับ ไอ้ที่ซื้อมานี่ก็คือไม่ใช่อะไรนะครับ กล้องผมมันเป็นกล้องรุ่นเก่า ใช้ถ่ายได้เล่นของผมนี่แหละครับ ไม่ได้มีอะไรหรอก นะครับ แต่ว่า แบตมันค่อนข้างเหมือนมันจะบวมนะครับ เนี่ยแล้วก็มันชาร์จชาร์จแล้วก็คือมันเก็บถ่านได้แค่ แป๊บเดียวนะครับ เนี่ยประมาณเก้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับ ก็ซื้อมา ให้กล้องไว้ถ่ายเล่นๆนี่แหละครับ ไม่มีตังค์ซื้อใหม่ ค่อนข้างจะ น่าจะใกล้ได้เก็บกลับโรงงานแล้ว อ่ะก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แกะออกมาปุ๊บ มือนะครับผมแกะออกมาแล้วล่ะนะครับจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ Ulanzi นะครับ หรือเปล่า รุ่น B B น่าจะเป็น บี จี ทู นะครับ หกพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าผมใช้เจ้าตัวนี้นะฮะ ผมก็ไม่ต้องชาร์จแบต เพราะว่าผมใช้เนี่ยไม่ไม่ถึง ไม่ถึงเอ่อ ไม่ถึง สิบห้านาทีก็หมดแล้วกล้องตัวนี้นะครับ ไว้ถ่ายเล่นๆเวลาทำกับข้าวอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ด้านล่างนะครับ จะมีเขียนว่า นี่ฮะ Make in China นะฮะ นี่ครับ ตัว Input Output นะครับ ห้าโวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ แอมป์ แล้วก็ ตัวนี้อยู่ที่ หกพัน นะครับ หกพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็เท่ากับว่าผมมี เจ้าตัวฐานตัวเนี้ยนะครับ ที่ผมใส่เข้าไปทีแค่อยู่ประมาณ หกก้อน เพราะมันเก้าร้อยใช่ไหม เก้าร้อย หกก้อนก็ใช้ได้ ผมลองดูนะ น่าจะทั้งวันนะที่ผมลองใช้ดูนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นด้ามจับแบบนี้นะครับ มี ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี พอร์ตตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัว จับนะครับสำหรับกล้องเรานะครับ ตัวนี้ ข้างบนนะครับ ตัวนี้ก็จะถามว่าหนักไหมหนักนะครับ ตัวนี้ ประมาณสัก น่าจะสิบ หรือยี่สิบมันดังหนักแต่ว่าหนักครับหนักจับดูแล้วรู้เลยว่าหนัก เหมาะมือมากนะครับ อ่ะโอเค ครับแล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับสายชาร์จนะครับสำหรับ ชาร์จกับกล้องนะครับมาให้หนึ่งชุดนะครับ ยู เอส บี อ่ะเรามาลองประกอบกันดูครับ เนี่ยเทยหัวมันเนาะกล้องของเราก็ผมอาจจะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับ ลองเปิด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  อาจจะมีขอบมันตรงนี้นะครับ ที่ไว้สำหรับหมุนใส่นะครับตรงนี้ ลองใส่กันก่อน ใช้ทางไหนวะเนี่ย โกปงโกโปคงยังไม่มีเงินซื้อครับใช้นี่ไปก่อนแล้วกัน นี่นะ หมุนใส่ได้เลยนะครับ ปึ๊บ นะปึ๊บไปดิ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ พอดีเป๊ะนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมีด้ามจับที่สามารถชาร์จไฟได้ทั้งวันนะครับนี่ฮะตัวกล้องสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือแบตของผมนะครับแต่ถ้าเราเอาสายชาร์จนะครับตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้นะครับเสียบ ยู เอส บี port เข้าไป นี่ครับ เนี่ยสายตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ชาร์จสำหรับกล้องเรานะครับ เราก็เก็บสายมันสวยๆหน่อยนะครับแต่ว่ายาวไปนะผมว่า ครับ มีช่องต่อข้างๆนะครับ ใช้คำนี้ เนี่ยกล้องจะชาร์จแล้วครับปึ๊บ นี่ครับสังเกตตรงกล้องนะครับ นี่ไฟก็จะชาร์จพอดีครับ อ่ะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสายแล้วก็เก็บเข้าไปหน่อย ไม่ให้บังหน้ากล้องนะครับนี่ เป็นไงนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ หน้าตาก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่สวยไหม เนี่ยเราก็ถ่ายได้ทั้งวันเลยครับทีนี้ แบตไม่หมดไม่ต้องเปลี่ยนแบตไม่ต้องชาร์จแบตครับถือไปได้เลยทั้งวัน นะครับ ถือว่าโอเคนะครับถามว่าหนักไหมพอดีเหมาะมือนะครับ น้ำหนักโอเคเลยทีเดียว อ่ะวันนี้ก็ผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับเอาฝากไว้เลยนะครับถ้าใครต้องการก็ไปค้นหาใน Lazada นะหายากนะครับตัวนี้ Ulanzi นะถ้าใครอ่านว่ายังไงก็บอกผมหน่อย Ulanzi บี
ผมลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้ก็ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดสมนำซ้ำซานะครับ